แล้วเขาจะรู้จักเราเหรอ
รู้ดี
สวัสดีค่ะ
อ่า
ชื่อปลาอะไรคะ
ป้าแป๊ว
ป้าแป๊ว
ขายของวิ่งขายค่ะ
เส้นไหนคะ
ทั่วไปครับ วัดพระอาน วัดหลวงบางแพ
โทรเรียกได้นะ
บ้านหม้อ
โทรเรียกได้ใช่ปะ
เขาเรียกไม่ได้มาเป็นเวลา
โทรเรียก
อ๋อเหรอ
อ่ะ
วันละกี่
เขามีรูทของเขา
วันละกี่รอบ
วันละกี่รอบป้าแป๋ว
สองรอบ
สองรอบ วันนี้มีอะไรมานำเหนอ
มีก๋วยเตี๋ยวแป้งผัดปูช่ายขนมจีน หมูสะเต๊ะ แล้วก็น้ำเต้าหู้ชากาแฟปังโกมีทุกอย่างอ่ะ
อันนี้อะไรอ่ะก๋วยเตี๋ยว
ของ
นม
อะไร
นมจีนน้ำพริก
ขนมจีนอะไร พริก
น้ำยาหมด
ไหนอะหนูชอบกินน้ำยา
แล้วก็มีฟักทองทอดทอดมัน รอบสองก็มีก๋วยจั๊บกระเพาะปลาก๋วยเตี๋ยวแห้งก๋วยเตี๋ยวผัด
อันนี้ใช่ไหมของทอดใช่ป่ะ
ค่ะ
ถุงเท่าไหร่คะอันนี้
ยี่สิบบาท
ยี่สิบโอเยอะด้วย
ถูกทุกอย่าง
โอ้
แล้วก็ไก่
ของใหม่สด อันนี้หนังไก่
หนังไก่ยี่สิบบาท
เออ
อันนี้ของหนูอ้าว
อันนี้เท่าไหร่คะ
ก็สั่งถุงสามสิบน้ำโตแถมให้
นี่หมูเต๊ะหมูเต๊ะหมูเต๊ะ
น้ำชาแถมให้
อ่า
หมูเต๊ะอันนี้ของทอด
เอาหลอดเปล่าเดี๋ยวไปใส่แก้วใส่แก้ว
ไม่เป็นไรเดี๋ยวใส่
ไหนไหนมีสั่งอะไรไว้ขอดูหน่อย
ชา ชากับกาแฟ
น้ำเต้าหู้เลยสองถุง
นี่แถม
เอาไหมคะ
เอ๊ะ พี่หมวยสั่งชาด้วยเปล่า ชาหนึ่ง ชาหนึ่งสิบบาทของหนูยี่สิบแป๊บนึงอามเด็กๆเกรงค่ะ
นี่มันจะหมดแล้วไง มีแกงด้วยแกงมันทุกอย่าง
อ่า
แต่แกงมันหมดแล้ว
เอาเหรอไป
ค้าขาหนูชาค่ะสิบบาท
ใช่แกงหมด แกงหมด
ชาร้อนร้อนๆค่ะน้ำเต้าหู้ไหมลูก
คุณค่ะ น้ำมะพูถุงละห้าบาท ของเราเซเว่นเคลื่อนที่แต่ว่าอร่อยทุกอย่าง
เยี่ยม
สะอาดทุกอย่าง
เยี่ยมเยี่ยม เออเมื่อวานเราซื้อ
สะอาดทุกอย่างทันสมัยทุกอย่างเห็นไหมมีเจลล้างมือด้วย
ไหมคะสะอาดไหมคะกลัวโควิดไหมคะเจอคนอื่นเยอะ
ตัวโควิด แบงค์เบิ้งอะไรเนี่ยนะเราก็ไม่รู้
นี่ของหนูยี่สิบลุงก้อนดูนี้ก่อน
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวตอนกลางวันอีกรอบหนึ่งมีอะไรเหรอ
ก็มีก๋วยเตี๋ยวแห้งก๋วยเตี๋ยวต้มยำ
อ่า
กระเพาะปลาไอ้ยไม่ใช่กระเพาะปลาไม่มี มีก๋วยจั๊บเพาะปลาจะมีเฉพาะเสาร์อาทิตย์
ก๋วยเตี๋ยวแห้งคืออะไร
ก๋วยเตี๋ยวแห้งหมูแดงอ่ะ
ก็มีอะเหรอ
บะหมี่แล้วก็เส้นเล็กแห้ง
อะไรนี้
มีสองอย่างจะมาเลือกเอา.